เอาไปทอด
ชุบแป้งทอดปะ
อืมแล้ว
โอ
หมด้ค่ะ
โอ้กลิ่นหอมมาก
ฟัก
เยอะแล้ว
โอ
สามห้ม้อนู่นมั้งนั่นน่ะ
เอาเหรอ มีข้าวโพดด้วย กองข้าวโพด ใช่
ข้าวโพดปีนี้น่าจะได้กิน ปีที่แล้วปลูกน้อยจังอะ
เออดินสวย
ทำไมปลูกน้อยจังอะข้าวโพด
ยี่ซื้อมายี่สิบต้นเอง
แกก็ปลูกแถว
อ๋อซื้อเป็นต้นมาใช่ซื้อไป
ซื้อเป็นโมจงมา เสียงไก่
พ่อถาม
ไป นี่ นะ เอาดอกตุมๆเนี่ยอร่อย เนี่ยดอกตุมๆเนี่ย คล้ายๆกันกับบ้านเราเนาะ โอ้กลิ่นหอมมาก เยอะเลยเนี่ย ก็ขายกันโลละห้าพัน มีหนามด้วยนะเนี่ยต้นมะนาว ต้องระวังเด้อ เอาไปทำอะไรกิน ชุบแป้งทอดแล้วก็แกงส้ม เสียบเสียบโอ้
อันนี้มันอันนี้เราไม่ไม่มีกลิ่นด้วยนะ ยังกลิ่นมันยังไม่แรงใช่
มันยังไม่บานไง มันยังไม่
โอ้ยโอ้ยหนักแทง
เอาไปเฮ็ดกินแม่มัน
เอาไปทอด
ชุบแป้งทอดปะ
อืมเพื่อนว่าเอาไปเอาเอาตุมๆเอาไปผัดน้ำมันหอยก็อร่อยว่างั้นป้า
นี่ดอกตุ่มๆ
อืม เก็บไปฝากสาวจันหน่อยนี่สาวจันนี่ไม่ออกจากบ้านจริงๆนอนหมดเลย
น้องนางจากบ้านนา
ชวน อืมชวนไปไหนก็ไม่ไป
เก็บเอาเก็บเอาออเดอร์วันนี้ออเดอร์เท่าไหร่
ออเนอร์วันนี้สิบตัน
แม่ค้า สิบตัน โอ้ทั้ง
สมตัว
ทั้งเขานี่คงได้อยู่มั้งสัก ยี่สิบตันอ่ะ
ก็เมื่อวานบอกอ้อเราหักต้นไปทั้งต้นเลยไหมเราก็ถือไปแบบต้นกระถินนะ
ปวดเลยตัน
หนาวเนี่ย หนาว
ได้
เอง
ได้ฮอตลบไป
สองตันแล้วสองตันแล้ว
โอ
หมด้เขาแล้ว โอ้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 
ดอกแคแล้วละออเดอร์หน่อไม้มาเด้อบาทเนี่ยเด้อ
อืม
อืม
ก็มา
เอาอยู่ต้นเดียวนี่ก็ได้แล้วสักครึ่งโลแล้วเนี่ย
ครึ่งโลที่ไหนต้นเดียวนี่ก็สาม
สามตัน
สามโลได้แล้วมั้ง
เต็มบุญนะทั้งเทิงบุญนะแม่นเบิดเด้ ปานค่อยได้เนี่ย เอาอีกไหม
พอแล้ว
เอาละ ไปปะเนี่ยไปเบิ่งหน่อไม้ปะเนี่ย
เต็มถุงแล้วเนี่ยป้า
โอ้โอ้
แป๊บเดียวเองดูดิ
หนาม
เนี่ย เก็บเงินเลยดิ
อืมใส่ถุงมือแป๊บ เออ มันขึ้นอยู่ไก่เลยมันขึ้นอยู่ไก่หมูกัน นองมันไงวะ เดี๋ยวไปข้างในก่อน โอ้มันยาวไปแล้ว บ่ได้งดยากเลยอยู่ข้างนอกก็อยู่ข้างนอกก็ มันก็มี อืม อืม อืมเลยนะ ดี ทักษะวงวงจรชีวิตเลย มันบ่ทันได้ขึ้นติ หึนี่ดิ นี่บ่มี ง่ายดึงมาโลด เนาะ โอ้ โห ไปแล้ว สี่ โอ้ยพอได้แกงอยู่นี่เนาะ <laughs> แต่น้ำไหลมัน ซ้ายมือซ้ายมือขึ้นไปในกองไว้น่ะ
ฮะ
เห็นไหม
อะไรนะ
ซ้ายมือ กองไว้อะ ตรงมาต่อหน้านี้ก็ได้เนี่ยเห็นไหมเนี่ย ตรงมา เนี่ยตรงมานี่หนองเบลเลอร์เลยเนี่ย
นี่กำลังเจอตรงนี้สอง
ก้มลงซ้ายมือเออขวามือ
นี่ไงได้ตั้งหลายอันเลย
นั่นน่ะต่อหน้าน่ะ
ไหนอ่ะ
โอ้ยเตะตาซะเนาะ
เอออันใหญ่ด้วย
น่ะตัวผู้ที่ปีน่ะแม่นเบอร์เด่นน่ะนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ฟัก น้อยน้อยน้อยเดี๋ยวขุดกัน อันนี้เอาได้ยังอ่ะ
เอาโลดดึงโลด
อืมแข็งโคตรโพ่
นะขวามือน่ะอีกอ่ะ
เนี่ยนะ
ไม่ใช่ขวามือ
ขวามืออยู่ทางไหนวะ
นั่นแหละ นี่ไง
ไม้ทิ่มหัวสิ ทิ่มหลัง
เดินผ่านมาไม่เห็นกองกองนั้นหรอ กองนั้น
ไม่เห็นอะ
ตั้งหลาย
นี่นี่รู้แล้ว
นี่
ป้าไอเนี่ยเขากินกันนะเนี่ย
นี่นี่
ไอใบไอเนี้ย
ยอดอันเนี้ยใช่ไหม
ใช่อาอาจุม่าลอกแล้วก็เอาไปลอกกิน
เออเห็นมันมีขายวางขายที่ตลาด
เยอะไหม
นี่ไง
โอ้โห
กองอยู่นู้นอีกกองหนึ่งเดินไปย้อนกลับไปไป นี่อันหนึ่ง
ลอกเลยเนี่ยป้าเดี๋ยวลอกตรงนี้เลยเรา
แต่ข้างหลังเนี่ย
สองอันเลยนะ
ตกแล้วนั่น
ไหน
อืม
โอ้โห
สามอันเลยนะอีกอัน
นี่ไงอีกอะ
เขาไม่ได้เอาสุดไงเขาดึงเอาไง เนาะ
โอ้ยอามึงเอ้ย ตัดเยอะเลย
ถ้าเดินไปนู่นมันก็มีอีกอยู่แหละ
เออเนี่ยเอาเหนียว อืม หยิบได้ละสิ โอ้หาหมดเอ้ยจำ
เมื่อกี้โดนอย่างนั้นแล้วที่ร้อง
ก็ไม่มี อันนี้เหรอที่ตัวเองว่า
อืม แล้วจริงเลย
อืมต้องไปตัด ตัดตรงไหน
มึงออกข้างนอกอ่ะมึงดึงกลับดิ เนี่ย เดี๋ยวนอนหนึ่ง เท้าเหยียบอันนอนหนึ่ง เท้าจองไว้เลยห้ามมายุ่งใช่ไหม
อืม
อะไร
เอาเท้าเหยียบไว้กลัวคนอื่นมาเอา
อ๋อ
เอานะ
โอ้ย
อืม อุ้ยอันนี้อวบมากเลย
ใช่เนี่ยป้าไอ้ที่มันไอ้ที่มันเหมือนแบบมันมันเพิ่งเพิ่งแบบ ขึ้นมาน่ะอวบอ่ะพอมันขึ้นมาแล้วมัน
มันเป็นต้นไผ่เหรอ
ยาว
มันไม่เป็นอะไร
เท้าอะนะ
อืม อ๋อเนี่ยเหรอ
โอ้ยสามสี่นอคุณ <laughs>
ขึ้นซะ
นี้ หัวหน้าหมูไหม
เออเออเออ
เดิน
ป้า
ฮะ
อุ้ย
เดินเตะกล้องของมาดู
หลงจับ หลงจับไอ้นั่น
เอาตรงนี้เหรอ
หน่อมันจะออก
ลุงจะหามไหมล่ะนี่
เอานี่แล้วไม่เป็นไรหรอก ไปเอาอัน
มีดกับ
กระมังมาใส่
มีดกับกะละมัง
อืม
ไหนดูผลงานหน่อยสิ
ขาดแล้วเนี่ยถุงอ่ะ
ว้าวก็เยอะอยู่นะ
เยอะมาก
อืม
ไม่ใช่น้อยๆเนี่ย
อืม เฮ้ยแต่หมอใหญ่นึงก็เดิน
อืม
สองหม้อเลยแหละ
อันนี้รอยใครมาเก็บวะ
ปวดขานะกว่าจะหากว่าจะเสร็จเนี่ยดูดิ
อ๋อ ปอกปอกแข่งกันมาเนี่ยเบิ้งผลงานนะอ๋อแบล็กเมล์ครับแบล็กเมลป้าก่อน
ปอกแข่งกันหมดแล้ว
บ่นให้ลุง
หลักฐานเหรอ
หลักฐานก่อน
ชอบให้นิวให้กินนี่
ต้ม เนี่ยแหละอันนี้แหละป้าที่หนูเอาเอาเราเราเอาให้ป้าแบ่งให้ป้าตอนนั้นปีที่แล้วอะ
ตอนนี้ก็ยังอยู่ในตู้อยู่ใช่ไหม
หมดแล้วอ๋อหมายถึงของป้าเหรอ
อืมเอาไปแล้ววันนั้นเอาไปทำ น่าจะให้นิวไปใส่แกงอะนะอืม
ผสมกันเหรอ
ใช่ ไม่รู้นิว นิว
ลวกพอเยอะ
นิวนิวชอบทำแกงหน่อไม้เนี่ย
ๆพอเยอะๆแล้วเก็บลวกแล้วก็ฟิตเก็บพอได้กินอยู่พอได้กินแก้ขัดอยู่
เย้เสร็จแล้วโอ
คุณอาป้าเยอะอยู่เด้อดู
้
อืมแกงได้หม้อแล้ว
โอ้
โอ้โห
โอ
สามห้ม้อนู่นมั้งนั่นน่ะ
เอาเหรอ เอาสมาชิกบ้านเราเยอะต้องแกงหม้อใหญ่อืม
อืม แกงรอบเดียวเลยหม้อเบ้อเร่อเท่อเลยเอา
แต่ว่าไอ้น้ำยานางต้องซื้อใช่ไหม
ไป
ใช่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้อขวด
เราเอาสีเติมมาได้ปะ
ไม่ได้